ไปหาพ่อไปหาพ่อไปหานี่ จะมานั่งเก้าอี้ได้ไงเนี่ย นู่น เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ แบตคอย เฮ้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 ไม่กวาดไม่กวาด พ่อจ๋า พ่อจ๋า เตาถ่านเตาถ่าน ถ่านเขาเผาถ่านเขาเผาถ่าน เผาถ่าน เตาถ่าน โอ้ย งืดไหล โอ้ นี่ ไม่ แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม ต้องการอะไรแกต้องการอะไร แกเป็นใคร หรือเป็นมนุษย์ต่างดาว สวัสดี ทุกท่านสวัสดีครับ วันนี้ผมจะปล่อย หญิงไปหาเขาไปเล่นกับพ่อเขา ไปหาพ่อไปหาพ่อไปหาพ่อทางนี้ทางนี้ทางนี้ ไปค่ะ ไปค่ะไปค่ะทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ พ่อใจทางนี้ค่ะมามาเร็ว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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มา มาเร็ว มาหาพ่อใจทางนี้เร็ว มา มาพ่อใจนี่มาเร็ว นี่นี่นี่พ่อใจนี่ นี่ เฮ้ยใครจะไปหาพ่อจ๋าเด้อมาเด้อ จะไปหาพ่อจ๋าเด้อ ไม่พ่อใจไหน พ่อจ๋าอยู่ตรงไหน เจอพ่อจ๋าแล้ว ไม่หาพ่อจ๋าบ่ เหาะ ยังวะ ยังวะสิวะ ผิดเลยเด้อบัดนี้ ผิดที่เลยเด้อ นี่นี่นี่ จะมานั่งเก้าอี้ได้ไงนี่ นู่น เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ แบตคอย เครื่อง เฮ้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 ไม่กวาดไม่กวาด โอ้ เป็นช้างสายพังนี่หว่า ทางนี่นี่ นี่ นี่นี่ เฮ้ย ไม้กวาดหักเนี่ย ไปหาพ่อจ๋าไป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  ไปหาพ่อจ๋าไป ไปไปหาพ่อจ๋าไป ได้ไม้แล้วเลยนักเลงเนาะ นักเลงได้ไม้แล้ว นักเลงได้ไม้แล้ว พ่อจ๋า พ่อจ๋า หาพ่อจ๋าหน่อย อนุมาหาพ่อจ๋าเลยเนาะ พ่อจ๋ากอดหนูหน่อย พ่อจ๋ากอดหนูหน่อย ดีใจไหม ดีใจไหมจ๊ะ มาพ่อจ๋าจ้าพ่อจ๋าหายไป หายไปปกติเลยดิ อนุก็มาหาได้ อนุมาหาได้ทุกวันเลย โอ้ไปบอกแม่ก่อน แม่จ๋า แม่ออกมาหาสิ มาเหาะ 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 อันนี้คน คน คน เออ <laughs> เทะ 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 หมอ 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 เตาถ่าน เตาถ่าน ถ่านเขา เขาเผาถ่าน เขาเผาถ่าน เผาถ่าน เตาถ่าน โอ้ย งึดหลาย เออ นี่ ปุ้งกี้พังหมดแล้ว เข้าบ้านเลยไป เข้าบ้านเลย เข้าบ้าน บ้านอยู่ทางนี้บ่บ้านนั่น เออเนี่ย เออ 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 ผิดคอกแล้วนี่ โอ้ กินยาก่อนทุกคน โอ้ เติมพลังก่อน โอ้ โอ้ เติมพลังก่อน โอ้ โอ้ เติมพลังก่อน โอ้ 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 <laughs> เติมพลังก่อน เติมพลังอย่างเดียว ห้ามทำลายข้าวของ เน่ ดูเน่ เน่ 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 เฮ้ย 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 เข้าบ้านเลย เข้าบ้าน เออ เออ เข้าบ้านเลย เข้าบ้าน ปิดประตูก่อน ปิดประตูก่อน มึนวะ ดื้อจริงลิงเลย หนูดื้อลิงลิงเลย ดื้อลิงลิงเลย โอ้โห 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 ดูสิ โอ้ มันดื้อกว่าพี่งามด้วยนี่ โอ้ ดู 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 โอ้ ดึงกล้วย ดึงกล้วย โอ้ โอ้ ดึงกล้วยได้กินเนี่ย โอ้ โอ้ หญิงเธอจะดื้อกว่าพี่งามนะหญิงนะ โอ้ ว้า ว้า ดูพี่งามเคยดูพี่งามที่เขาเรียบร้อยอ่ะ ดู ดู นี่ ความสามารถพิเศษ ปาบ ดึงใบกล้วยออกมากินเฉยเลย ดูพี่งามเขาเรียบร้อยอ่ะตัวเองอ่ะ เรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> ไม่ใครว่าหนูดื้อ อู้ตีปากไปเลย ตีปากไปเลยวะ ดูทำหน้าสิ ตาตีลีวะ ตาตีลีวะ ตาตีเทวะ นิดหน่อยนี่ตาตีเทวะ ตาตีเทวะดูหลับตาสิไปตาตีเทวะ ไปตาตีเทวะ พี่งามไม่สนใจแล้วพี่งามอ่ะพี่งามเบื่อ ไอ้อ้วนอ่ะ หันดากให้เลยครับพี่งามหันดากให้เลยโอ้ โอ้ โมโหให้ประตูบ่ ดูได้ไม้แล้ว เอาไม้ไปไหนเนี่ย เอาไม้ไปไหนเนี่ย คิดว่าอ้อยเหรอ หนูมีงานด้วย โวยวายแล้ว ขังแล้ว ขังไว้ก่อน ยังไม่ได้ ดื้อมากหยิกก้นก่อน หยิกก้นหยิกก้นหน่อย หยิกก้นหยิกก้นหยิกก้น ก้น บิดหูบิดหูบิดหูก่อน หยิกก้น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  หยิกก้นหยิกแก้มหยิกแก้ม หยิกแก้มหยิกแก้มหยิกแก้ม หนูไม่ได้เป็นเด็กดื้อนะคะ หนูเป็นเด็กดีค่ะหนูเป็นคนสวยด้วย สวัสดี FC ทุกคนค่ะ ดูหนูทำท่าน่ารักด้วยนะคะนี่สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดี FC ทุกคนค่ะ อย่าลืมกด subscribe ให้พวกหนูด้วยนะคะ หนูจะมาวิ่งเล่นให้ FC ได้ดู ทุกๆวันเลยค่ะอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ให้ หนูด้วยค่ะ อันนี้ช้างพูดใช่ไหม ช้างพูด โอ้โห ทำท่าแล้วเนี่ย ทำท่าอะไรเนี่ยทำท่าตะมุตะมิบ่ นู่นไปแล้วไปหาพ่อจ๋าอีกแล้วไปหาพ่อจ๋าก่อน ไปหาพ่อจ๋าของเขาก่อน ไปคุยกับพ่อจ๋าว่า คุยกันแล้วนะไปคุยกันนะ พ่อ ตาน้อยขังหนูไว้แล้วพ่อ ตาน้อยไม่ให้หนูออกละ หนูออกไปหนูเรียบร้อย หนูไม่ได้เป็นเด็กดื้อดิหนูเรียบร้อยนะดูแม่ดึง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 ไม่อยู่เนาะ โอ้มันลื่นเนี่ยลื่นยิ่งกับปลาไหลอีกนะทุกคน โอ้ เนาะ เป็นพันไหนเนี่ยพันตาไหลบ่ โอ้ ฉันเป็นเด็กดีนะ ทุกคนฉันเป็นเด็กดีฉันเป็นคนสวยฉันเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยด้วยแหละ ใช่ไหมนี่ดูที่ฉันออกจะน่ารักอ่ะ ใครว่าฉันดื้อเนี่ยฮะฉันไม่ยอมนะ ดูสิ ดูสิ เอาเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ